สวัสดีครับ พบกับ episode ที่ สิบหก ของรายการ Crackers Basic Podcast นะครับ เพราะว่าเรื่องราวรอบตัวเรามันมีความสลับซับซ้อนอยู่นะฮะ แล้วก็ไม่อาจจะเข้าใจได้ดี ถ้าเราไม่มี Basic Concept ที่ดี และก็มากเพียงพอนะครับ episode สิบหก ของรายการเราวันนี้อธิบายแนวคิดเรื่อง Historical Bloc หรือกลุ่มประวัติศาสตร์ของกรัมชี่ครับ ก็คือยังอยู่ในซีรีส์ ความคิดของกรัมชี่เป็นตอนสุดท้ายนะฮะ แต่ว่าในอนาคตก็อาจจะมีแวะเวียนมาเกี่ยวข้องกับกรัมชี่หรือนักคิดในสายฝ่ายซ้ายอีกเป็นระยะนะครับ ใน episode นี้เช่นเคยครับ สนับสนุนโดยร้านข้าวมันไก่สีไวซอยโพทิพย์อยู่กลางเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ร้านอร่อยแนะนำมากนะครับ แล้วก็ร้านขนมปังโฮมเมดครับ Best by Crackers Book นะครับ โอเคเรามาเริ่มกันนะครับ แนวคิดกลุ่มประวัติศาสตร์นะครับของอันโตนิโอ กรัมชีแนวคิดนี้ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญ มากๆในการทำความเข้าใจทฤษฎีทางการเมืองของกรัมชีเขานะครับ เพราะอะไรมีประเด็นคร่าวๆนะครับ ห้า ประเด็น อย่างไรก็ดีในเชิงของรายละเอียดการค้นคว้าเพิ่มเติมเนี่ยสามารถ ดูนะครับจากในส่วนของทางเว็บไซต์ Crackers Basic ที่เรานำเสนอไปก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่จะนำมาลงเสียงภาษาไทยเนี่ยนะครับ ดูทางนั้นเพิ่มเติมได้รวมถึงหนังสือของผมเองนะครับ ที่ตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์สมมุติก็ค้นหาได้ไม่ยากนะครับ สั่งซื้อได้จาก Shopee หรือร้านหนังสือทั่วไปก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ทีนี้ในที่นี้เป็นการอธิบายแบบ เบสิกก็คือคร่าวๆนะครับ แนวคิด เรื่อง historical block ประเด็นแรกนะครับ มันคือการอธิบาย unity หรือความเป็นเอกภาพของ พลัง ในสองส่วนด้วยกัน คือในส่วนของพื้นที่โครงสร้างส่วนล่างและโครงสร้างส่วนบน ในการทำความเข้าใจตรงนี้ก็จะต้องเรียกร้องการมีนะครับ basic concept ในเรื่องของแนวความคิดเกี่ยวกับโครงสร้างส่วนล่าง โครงสร้างส่วนบน ของคาร์ล มาร์กซ์ด้วย ซึ่งเดี๋ยวจะทำเพิ่มแล้วก็นำเสนอใน พื้นที่ของ Crackers Basic ต่อไปนะครับ โอเค ตรงนี้ assume ว่าหลายท่านอาจจะพอเข้าใจตรงนี้ก่อน หรือค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะครับ ในในโครงสร้างส่วนล่างก็คือในเรื่องของ ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายก็คือในเรื่องของทางเศรษฐกิจนะครับ เป็นพื้นที่เชิงทฤษฎีที่มาร์กซ์อธิบายเอาไว้ นะครับ โครงสร้างส่วนล่างคือพื้นที่ของความสัมพันธ์ทางการผลิตและพลังทางการผลิตนะครับ พลังทางการผลิตเช่นเทคโนโลยี ในการจะทำให้สินค้าเกิดขึ้นหรือบริการเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเป็นในอดีต ในยุคที่เทคโนโลยียังมีน้อยนะครับ คือจริงๆพลังทางการผลิตเป็นอะไรก็ได้นะฮะ อย่างเช่น อาจจะเป็นเราอาจจะพูดถึงหม้อก๋วยเตี๋ยวและอุปกรณ์ลวกเส้นนั่นก็เป็นพลังทางการผลิตถูกไหมครับ ที่ช่วยทำให้เกิด product เกิดเป็น commodity เป็นสินค้าคือก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามที่เสิร์ฟให้ลูกค้านะครับ ตรงนั้นคือพื้นที่ของโครงสร้างส่วนล่างนะครับ ความสัมพันธ์ทางการผลิตคือเมื่อมีพลังทางการผลิตผลิต สินค้าออกมา ทุกคนไม่ได้เป็นเจ้าของมันนะครับ บางคนเป็นเจ้าของนายทุน ขออภัย บางคนเป็นเจ้าของทุน บางคนเป็นเจ้าของที่ดิน บางคนเป็นเจ้าของ labor ที่ขายแลกกับค่าจ้างนะฮะ มันเกิดความสัมพันธ์ทางการผลิต ซึ่งถ้าเข้าใจง่ายสุดในโลกยุคปัจจุบันแบบทุนนิยมของเราก็คือความสัมพันธ์แบบเป็นนายจ้างลูกจ้างเป็นต้นนะครับ แต่ในอดีตกาลก็มีความสัมพันธ์ทางการผลิตแบบอื่นๆอีกด้วย อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ใน อี พี ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ผมอธิบายอีกทีนะครับ เมื่อสักครู่คือโครงสร้างส่วนล่าง คือ คือเรื่องทางเศรษฐกิจ ทีนี้ในโครงสร้างส่วนบน มาร์กซ์อธิบายว่ามันก็จะมีในส่วนของ เอ่อ ถ้าโครงสร้างส่วนล่างคือเศรษฐกิจ โครงสร้างส่วนบนจะเป็นเรื่องในหัวของเรานะฮะ เรื่องในหัว สิ่งที่มันกำกับวิธีคิดกำกับความคิดของเรา คือความเป็น ปัจจัยเชิงสถาบันต่างๆ เช่น วัฒนธรรม กฎหมาย อุดมการณ์ การขัดเกลาเรียนรู้ของครอบครัวสังคม ศาสนา โรงเรียน การศึกษานะครับ ปัจจัยเชิงสถาบันลักษณะนี้กำกับวิธีคิดพฤติกรรมของคน ดังนั้นตรงนั้นเป็นพื้นที่ในโครงสร้างส่วนบนนะครับ แล้ว historical block นะฮะ historical block หรือว่าสิ่งที่กรัมชี่ อธิบายเนี่ยมันคืออะไร ที่บอกว่าเป็น unity ของ โครงสร้างส่วนล่างและโครงสร้างส่วนบน ต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาพูดคำว่า historical ในที่นี้หมายถึง moment กรัมชี่ใช้คำว่า moment ในสมุดบันทึกจากคุกนะครับ คือสภาวะหนึ่งนะฮะ มันเป็นภาวะที่คนมีประสบการณ์ มีความรู้สึก มีความทรงจำร่วมกันบางอย่างเนี่ยนี่คือ moment ในทางประวัติศาสตร์ moment ในทาง historical นะครับ ส่วน block block ในที่นี้คือลักษณะของความเป็นกลุ่มก้อนนะฮะ จริงๆมันจะมีมันจะเป็นรูปพหูพจน์อยู่เสมอนะฮะ เวลาพูดถึง historical blocks blocks ต่างๆเนี่ยมันความเป็น พหุนิยมในเชิงของการมีกลุ่มก้อนทางการเมืองที่หลากหลายนะครับ ดังนั้น historical block คือความพยายามที่มันจะสร้างสภาวะบางอย่างที่ มันรวมกลุ่มก้อนทางสังคมต่างๆได้ แบบเป็นเอกภาพระดับหนึ่ง ไม่ได้มี indicator หรือตัวชี้วัดหรอกครับว่ามันต้องระดับไหนแต่ว่า เออ นี่แหละมีสภาวะที่เอาอยู่ชนชั้นปกครองสามารถที่จะแบบ คิดคิดว่าสร้างการนำได้ทั้งในสภาวะของพื้นที่ส่วนล่างคือในทางเศรษฐกิจการเมือง ในทางความสัมพันธ์ทางการผลิตนะครับปากท้องของประชาชนพูดง่ายๆ และขณะเดียวกันก็คือในพื้นที่ส่วนบนคือสร้างความยินยอมพร้อมใจ ผ่านหลายๆเรื่องเลยครับทั้งทั้งเป็นเรื่องของการบังคับในเชิงของกฎหมายก็ดีหรืออาจจะเป็นในเชิงโน้มน้าวเราในทางความคิดอุดมการณ์ก็ดีสภาวะแบบนี้เมื่อสักครู่บอกว่ากรัมชี่ใช้คำว่า moment ใช่ไหมครับ เวลาเราพูดคำว่า moment สำหรับทฤษฎีการเมืองของกรัมชี่มันไม่ได้ หมายความว่า moment สั้นๆแวบหายไป สิบนาทียี่สิบนาทีหนึ่งวันสองวัน ก็ไม่ใช่นะครับ ในที่นี้ moment อาจจะเป็นระระดับหลายปีหรืออาจจะเป็นทศวรรษนะครับหรือ หลายทศวรรษนี่คือ moment แต่หัวใจสำคัญของการพูดว่ามันเป็น moment คือมันมีความ เลื่อนไหลปรับเปลี่ยนและก็พร้อมที่จะพร้อมที่มันจะเคลื่อนนะฮะ ตัวไปสู่การเป็นบล็อกใหม่ๆประกอบสร้างกลุ่มก้อนใหม่ๆเข้ามานะครับ โอเคนี่คือ moment แรกคือความที่จะชนชั้นนำชนชั้นปกครองก็จะต้องพยายามที่จะสร้างเอกภาพตรงนี้ยึดพื้นที่ทาง พื้นที่ของโครงสร้างส่วนล่างและโครงสร้างส่วนบนเอาไว้ให้ได้พร้อมๆกันนะครับ ไอ้สภาวะแบบนั้นมันก็คือ hegemony นะฮะเมื่อเมื่อเราสร้าง historical block ได้นั่นหมายถึง hegemony หรือว่าอำนาจนำนะครับมันได้ถูก establish หรือว่าถูกสร้างขึ้นนะครับแต่ไอ้สภาวะแบบนี้ดังที่กล่าวไปมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดที่บอกว่าสร้างมาศูนย์ถึงสิบเมื่อเดินถึง step ที่แปด เก้า สิบเราเราก็ชัยโยเราก็จะมี hegemony ที่สมบูรณ์มี historical block ที่เป็นของเราของชนชั้นนำแท้ๆมัน ไม่ใช่แบบนั้นเนาะดังนั้นมันอาจจะเดินไปถึงระดับเจ็ด แปด แล้วมันก็ลดถอยลงมาเป็นหก ห้า สี่ สาม สองเพราะว่าเกิด การท้าทายจากกลุ่มอื่นๆก็เป็นได้นะครับ ประเด็นต่อมาอีกอันนึงที่สำคัญกับเรื่องนี้คือเรื่องของ alliance หรือว่าการสร้างพันธมิตรทางสังคม คือดังที่บอกไปว่าคำว่า block ในที่นี้ block หรือ blocks เติม s เนี่ยนะครับสำหรับกรัมชี่ในการต่อสู้ทางการเมืองโจทย์ของเขา ใน entire life project ของเขาเวลามองหรืออธิบายเนี่ยมันคือการสู้กับ ชนชั้นเผด็จการแล้วก็ระบบทุนนิยมนะครับดังนั้น ในโจทย์ใหญ่คือการที่จะสู้แล้วก็เปลี่ยนสถานะเปลี่ยนความสัมพันธ์ทางสังคม ทีนี้มันทำโดยคนกลุ่มเดียว ไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงว่าคนคนเดียวนะฮะ แต่ว่าคนกลุ่มเดียวก็ไม่ได้ นั้นสิ่งสำคัญจริงๆคือการสร้างพันธมิตร การสร้าง alliance ทางสังคม สร้างความตระหนัก ความ รับรู้ร่วมกันของคนที่อาจจะมีผลประโยชน์ทางชนชั้นต่างกัน แต่เพื่อที่จะขับเคลื่อนให้เกิด historical bloc ใหม่ เป็น historical bloc เป็นกลุ่มประวัติศาสตร์ของคนธรรมดา เป็นกลุ่มประวัติศาสตร์ของคนที่ มองเห็นในคุณค่าของความเป็นมนุษย์ มันก็ต้องพยายามทำให้กลุ่มชนชั้นอื่นๆ ที่นอกเหนือจากตัวเรา เข้าใจเห็นตรงกันแล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับ ในประเด็นอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องของการประยุกต์ใช้และก็ความสำคัญในปัจจุบันเนี่ย จริงๆต้องบอกว่า historical block เองก็ถูกนำไปใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ความน่าสนใจคือ น่าจะ มองได้ว่าอธิบายได้ว่ามันสามารถใช้ได้หลายหลาย level of analysis ด้วยนะฮะ คือ ถ้าเป็นใครที่มองภาพใหญ่ ภาพมหภาคดูการเมืองระหว่างประเทศ นำ historical block ไปใช้ เดี๋ยวมันจะมี episode อีก สองสาม อันข้างหน้าที่ผมจะพูดถึงอีกอีกจริงๆก็เกี่ยวกับกรัมชี่อยู่นะ แต่เป็น neo Gramscianism หรือว่ากลุ่มที่เป็นพวกลัทธิกรัมชี่แบบ neo หรือแบบใหม่ พวกนั้นน่ะเอาความคิดของกรัมชี่ไปใช้ ในทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เศรษฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศนะครับ historical block ก็จะถูกนำไปมองภาพ macro แต่ในขณะเดียวกัน ความน่าสนใจก็คือ historical block ก็ถูกนำไปใช้ในภาพที่เป็น ภาพ ในระดับของจุลภาคก็ได้ <coughs> ก็คือดูการเมืองภายในอธิบาย ความสัมพันธ์ทางสังคมภายในประเทศ หรือจะเป็นลักษณะระดับที่ย่อยลงไปกว่านั้นก็ได้เช่นกันนะครับ ในเชิงของการประยุกต์ใช้ก็เช่นเคยครับ ในกลุ่มงานของสำนักนเรศวร ก็มีการนำคอนเซปต์ historical block ไปใช้ อย่างเช่นสอง สองวิทยานิพนธ์ล่าสุดมีปีนี้กับปีที่แล้วนะฮะ ก็มีการหยิบยืมคอนเซปต์ของกรัมชี่มาอย่างเล่มปีที่แล้วของเรา ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นหนังสือของ Crackers Book เร็วๆนี้ เปิดตัวปลายปลายปี จริงๆเราเปิดตัวมาบ้างแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะอีกนิดนึง ก็คือ หยิบยืมความคิดของของกรัมชี่เรื่อง historical block เนี่ย มาอธิบายนะครับ การรวมตัวของกลุ่มพลัง ในช่วงการเมืองยุค สองสี่เจ็ดห้า นะครับ เกริ่นแค่นี้พอ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งเพิ่งสอบจบกันไปเมื่อไม่ไม่ช้าไม่นานนี้เองนะไม่กี่วันนี้เองก็คือ เอ่อการนำ historical block มาอธิบายการเมืองไทยร่วมสมัยในยุคหลังรัฐประหาร สี่เก้า มาจนถึงช่วงคสช.มองผ่านตัวแสดงหลักคือคณะนิติราษฎร์นะครับ เล่มนี้ก็เดี๋ยวจะมีโอกาสเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งของ Crackers Book เช่นกันนะครับ ก็โปรดคอยติดตาม ลองค้นหาในไทโจนะครับ เกี่ยวกับ คอนเซปต์นี้พิมพ์คำว่ากลุ่มประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับ หรือใน Google Scholar ในในส่วนของการตั้งต้นในภาษาอังกฤษก็จะพบอยู่อีกพอสมควรนะครับ โดยสรุปนะฮะเรา รู้จักแนวคิดนี้ไปทำไม นะครับ เรา มันมีประโยชน์อะไรกับเรานะครับ ก็ต้องบอกว่าเหมาะนะฮะกับคนที่สนใจในส่วนของทฤษฎีการเมืองของกรัมชี่ และมากกว่านั้นไม่ได้ต้องสนใจกรัมชี่ก็ได้ แต่จะเป็นคนที่อยากจะทำความเข้าใจหรืออธิบายนะครับ การต่อสู้การเปลี่ยนแปลง การสร้าง transformation ในทางการเมืองสังคมนะครับ historical block มันมีความสำคัญความสำคัญในการช่วยให้เรามองเห็นนะครับ เอ่อ unity ระหว่างพื้นที่สองส่วน การเมืองในสองระดับในระดับของเศรษฐศาสตร์การเมือง แล้วก็ในระดับของความคิดอุดมการณ์นะครับ historical block ช่วยชี้ให้เห็น คือถ้าเป็นงานของผมเองในใน ในวิทยานิพนธ์เนี่ยก็คือบอกว่ามันช่วยเราเห็น configuration of power คือ เส้นทางหรือวงจร ของอำนาจว่ามันไปทางไหน ดังนั้น พอเราเข้าใจ configuration of power นะครับ มันก็จะได้พอมองเห็นนะฮะว่าเราจะตัดวงจรของอำนาจต่างๆ อย่างไร นึกถึงแผงวงจรไฟฟ้าในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะฮะ เช่นถ้าเราไปปิดตรงนี้อีกส่วนหนึ่งก็ไม่ทำงานไปด้วยเป็นต้นนะครับ อุปมาอุปไมยประมาณนี้ Historical block ก็จะช่วยให้เราเห็นภาพนะครับของ configuration ตรงนี้ เราจะชัตดาวน์ตรงไหน เราจะเปิดตรงไหนเพิ่ม เราเพิ่มวงจร circuit บางอย่างเข้าไปได้ไหม เพื่อทำให้ผลลัพธ์ทางการเมืองผลลัพธ์ทางสังคมมันเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์ทางอำนาจมันเปลี่ยนแปลง hegemony เดิมถูกท้าทาย แล้วก็ hegemony ใหม่ ได้เริ่ม challenge กลุ่มอื่นๆบ้างนะครับ นี่คือประโยชน์ของมันของแนวความคิด เอ่อ historical block นะครับ โอเคครับ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจติดต่อสอบถามสั่งซื้อหนังสือก็ทักมาที่ inbox ของเพจ Facebook ของเราได้เลยนะครับ หรือใครถนัดใช้ทาง ไลน์ เรามี ไลน์ Official Account นะครับ มีแอดก่อนนะฮะ at Crackers Books นะครับ ตอนนี้หนังสือใหม่ๆกำลังเตรียมจะเปิดตัวอีกเรื่อยๆนะครับ คอยติดตามกันไว้ ติดตามสาระความรู้ดีๆ มีทุกวันนะครับ แล้วก็อยากเชิญชวนไปท่องเว็บไซต์ของเราด้วย ชื่อว่า crackers books dot com นะครับ ในนี้รวบรวมทั้งเบสิกที่ได้มาพูดให้ฟังวันนี้ มีส่วนของบล็อก Paper Crunch นะครับ แล้วก็พวกของที่ระลึกต่างๆ สนับสนุนสำนักพิมพ์ตั้งต้นที่เพจของเรานะครับ หรือถ้าใครที่ชอบช้อปปิ้งนะฮะ ก็แวะไปที่ เอ่อ Shopee ของเราก็ได้ชื่อ Crackers Book เช่นกันนะครับ พบกันใหม่ใน The Basic Podcast อี พี หน้าทุกวันพฤหัสนะครับ ทาง crackers book dot com slash podcast ครับ ก็รับฟังได้ทั้งทางบนเว็บไซต์ก็ได้หรือ Spotify Apple แล้วก็ YouTube นะครับ วงเล็บอีกนิดนึงโฆษณาเพิ่มในอีกไม่ช้าไม่นานจะมีรายการใหม่เป็นเสียงผู้หญิง Crackers Book มันจะแมนเกินไปแล้ว ตอนนี้เราต้องเติมเสียงผู้หญิงเข้าไปให้กับ Crackers Book ของเรานะครับ พบกับรายการ พอดแคสต์ ที่ชื่อว่า Crack ความคิดกับนักจิตวิทยานะครับ เร็วๆนี้นะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ